ทุกคนเคยสังเกตเห็นไหมว่ารถยนต์ต่างๆในจีน จะมีการแบ่งป้ายทะเบียนเป็นสีต่างๆอย่างชัดเจน บางคันเป็นสีเขียว บางคันเป็นสีฟ้า หมายถึงอะไรกัน ผมจะมาอธิบายให้ฟัง โดยประเทศจีนนะครับ ผมจะแบ่งสีของป้ายทะเบียนรถหลักๆอยู่ หก สีก็คือ หนึ่ง สีฟ้าจะพบเห็นส่วนมากในรถยนต์ส่วนบุคคล สอง สีเหลือง จะพบเห็นได้ในรถยนต์ขนาดใหญ่หรือรถโดยสารสาธารณะ สาม สีเขียว พบเห็นได้ในรถยนต์ที่มีพลังงานไฟฟ้า สี่ สีดำ พบเห็นได้ในรถยนต์ของสถานทูต ห้า สีขาว พบได้ในส่วนของภาคทหารและตำรวจ และสุดท้าย หก สีแดง พบได้ในรถที่มีการอนุญาตเป็นพิเศษ หรือพบได้ในเฉพาะพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้ นอกจากสีนะครับผมยังมีรหัสตัวเลขและตัวอักษรที่บ่งบอกถึงมณฑลที่รถยนต์คันนั้นจดทะเบียนอยู่อีกด้วย ทำให้การแบ่งนั้นง่ายขึ้น และช่วยการบริหารจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย